Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, let's get into the Word of God and renew our minds.
ให้เราไปดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันเลยนะครับเพื่อที่เราเองจะได้ปรับเปลี่ยนความคิดของเรา
You know, I always tell Christians that that is the number one priority of our lives.
ผมก็มักจะบอกกับคริสเตียนเสมอว่าการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตทุกๆวันของเรา
When God's thoughts becomes our thoughts,
เมื่อความคิดของพระเจ้าได้กลายมาเป็นความคิดของเรา ด้วย
and we will walk in the will of God.
เราจะได้ดำเนินชีวิตในน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอน
And so before we get into the scripture, I pray that whatever challenges you're going through today,
ก่อนที่เราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันผมขออธิษฐานว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับความน่าท้าทายอะไรก็ตาม
I pray that God's strength will empower you.
ผมขออธิษฐานว่ากำลังที่เข้มแข็งของพระเจ้าจะเสริมกำลังให้คุณ
I pray that the hope of the Holy Spirit will fill your heart,
และผมขออธิษฐานว่าความหวังของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเต็มล้นอยู่ในหัวใจของ คุณ
and that you'll be confident to do what you need to do today,
แล้วคุณจะมีความมั่นใจที่จะทำในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำในวันนี้
because God is on your side.
เพราะพระเจ้าเองทรงอยู่ฝ่ายคุณ
Today's scripture is from Luke ten seventeen.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในลูกาบทที่สิบข้อสิบเจ็ด
Then the seventy returned with joy, saying, Lord, even the demons are subject to us in your name.
ฝ่ายสาวกเจ็ดสิบคนนั้นกลับมาด้วยความปรีดีทูลว่าพระองค์เจ้าข้าถึงผีทั้งหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์
You know, when you look at the ministry of Jesus when he was in the earth,
เมื่อคุณมองดูพันธกิจรับใช้ของพระเยซูคริสต์ขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่บนโลก นี้
the scripture says he began to preach the gospel of the kingdom of God.
พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ก็เริ่มที่จะประกาศถึงพระราชกิจในอาณาจักรของพระเจ้า
And he taught the people who followed him
และพระองค์เองก็คอยสอนผู้คนที่ติดตามพระองค์
what the kingdom of God is and how to operate in the power of the kingdom of God.
ว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร แล้วเราควรจะดำเนินชีวิตโดยการใช้สิ่งต่างๆในอาณาจักรของพระเจ้าอย่างไร บ้าง
Now, before we learn that the kingdom of God is the rule and the reign of the will of God in people's lives.
อาณาจักรของพระเจ้าก็คือเรื่องของสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า แนวทางของพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์ที่ปกครองอยู่เหนือชีวิตผู้คน
You know, for example, when somebody gets healed,
อย่างเช่นถ้าใครสักคนหนึ่งได้รับการรักษาให้หาย
that is the reign of the will of God in his life.
นั่นก็คือการปกครองการครอบครองของพระเจ้าที่ปรากฏออกมาในชีวิตของ เขา
The kingdom of God had come upon them.
นั่นหมายความว่าอาณาจักรของพระเจ้าเองได้เสด็จลงมาอยู่เหนือพวกเขา
When somebody is set free from demonic spirits,
เมื่อใครก็ตามเป็นอิสระจากการถูกผีสิงหรือวิญญาณชั่วต่างๆ
that is the reign of the will of God upon his life.
นั่นก็เป็นการปกครองหรือการครอบครองของพระเจ้าที่ทำงานออกมาเหนือชีวิตของเขา
And this is what Jesus taught and demonstrated to people who followed him.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูสอนและพระองค์เองก็ได้สำแดงให้กับผู้คนที่ติดตามพระองค์ได้เห็น
You know, and uh, there are many, in, in the beginning, there are many, many followers of Jesus Christ.
ในช่วงเริ่มต้นเองก็มีผู้ที่ติดตามพระเยซูเป็นจำนวนมาก
But if you look at the Gospels, many stopped following him. They're offended by many things.
แต่ถ้าเกิดคุณดูในพระกิตติคุณนะครับ คุณก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆก็มีหลายคนที่ไม่ได้ติดตามพระองค์แล้ว เป็นเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือขุ่นเคืองอะไรบางอย่างในสิ่งที่พระองค์ท
You know, here's the thing that we need to learn.
ำ และอันนี้ก็เป็นความจริงอีกอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้
That God has a plan and a purpose for our lives.
เพราะพระเจ้ามีแผนการและจุดประสงค์ให้กับชีวิตของเรา
But we must also cooperate with that plan and purpose.
แต่เราจำเป็นต้องให้ความร่วมมือกับแผนการและจุดประสงค์นั้นด้วย
You know, God wants to take us very far.
พระเจ้าต้องการจะนำพาชีวิตของเราไปให้ไกลที่สุดเลย
But we also must be willing to go with God.
แต่เราต้องเต็มใจที่จะเดินไปกับพระองค์
You know, finally, Jesus was left only with eleven <laughs> disciples.
ในที่สุดแล้วพระเยซูก็มีเหลือแค่สาวกสิบเอ็ดคน เท่านั้น
But thank God that those disciples changed the world.
แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าสาวกสิบเอ็ดคนนั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้
And so Jesus trained his disciples
พระเยซูเองได้ฝึกฝนเหล่าสาวกของพระองค์
how to operate in the power of the kingdom of God.
ว่าเขาเองจะใช้พลังหรือฤทธิเดชจากอาณาจักรของพระเจ้าได้อย่างไร
And you know, this is what the Holy Spirit wants to accomplish in our lives too.
และนี่ก็เป็นเรื่องที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะทำให้สำเร็จลงในชีวิตของเราด้วยเหมือนกัน
He doesn't want us to just attend Bible school or attend church every week.
พระองค์ไม่ต้องการให้เราเพียงแค่มาเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์หรือว่ามาโบสถ์เป็นประจำทุกสัปดาห์
And not know how to operate in the power of God in our daily lives.
แล้วก็เรียนรู้แต่เป็นข้อมูลแต่ไม่รู้วิธีการว่าเราจะเปิดประตูยังไงให้อาณาจักรของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราทุก วัน
You know, the whole goal of studying the Word of God or going to church
เพราะเป้าหมายของการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าหรือการไปโบสถ์นั้น
is so that the Holy Spirit can train us in the works of the kingdom of God.
เพื่อที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองจะได้ฝึกฝนเราให้เราทำตามสิ่งต่างๆที่มาจากอาณาจักรของพระเจ้า ด้วย
You know, there are so many Christians, they go to church,
มีคริสเตียนมากมายที่ไปโบสถ์
uh, but sometimes they go to church that does not fully teach the Word of God.
แต่บางครั้งเขาก็ไปโบสถ์ที่เขาไม่ได้สอนถ้อยคำของพระเจ้าอย่างแท้จริง
Or some are taught the Word of God, but they have no heart to apply it in their lives.
หรือว่าบางคริสตจักรเขาก็สอนถ้อยคำของพระเจ้าแล้วแต่คนฟังไม่ได้มีหัวใจพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติตาม
But you notice how Jesus taught his people.
แต่ให้เรามาดูนะคะว่าพระเยซูสอนสาวกของพระองค์อย่างไร
He not only taught them,
พระองค์ไม่เพียงแต่สอนเขานะ
but he also um, challenged them to practice what they learned.
แต่พระองค์ก็ท้าทายให้พวกเขานำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยไปประยุกต์ ใช้
You know, he sent them out to cast out demons.
พระองค์ก็ส่งเหล่าสาวกออกไปเพื่อจะไปขับผีออก
You know, <laughs> imagine what What you, how you would react if your pastor told you this Sunday.
แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าศิษยาภิบาลบอกกับคุณในอาทิตย์นี้ล่ะคุณจะเป็นยังไง
You know, this week I want you to go find out, you know, where wherever there are demon-possessed people
บอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณออกไปแล้วไปดูซิว่ามีใครบ้างที่โดนผีสิงอยู่
and cast out demons from them.
และก็ให้คุณเนี่ยไปขับผีออกจาก เขา
Uh, you would think, you know, your pastor is crazy or something.
คุณอาจจะคิดว่าศิษยาภิบาลบ้าไปแล้วหรือ เปล่า
Or you think, hey, that's not the Christian life, you know.
หรือคุณอาจจะคิดว่าอะไรฉันต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ เป็นคริสเตียน
You know,
เนี่ย
I didn't come to do that. I just came to attend church.
ฉันไม่ได้มาเพื่ออยากจะมาทำอะไรแบบนี้ฉันแค่อยากจะมาโบสถ์เฉย ๆ
You know, but that is not the mindset we should have.
แต่นั่นมันไม่ควรจะเป็นแนวความคิดของเรา
Really, God wants to train us on how to live out the power of the kingdom of God.
เพราะพระเจ้าต้องการที่จะฝึกฝนเราว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยอาณาจักรของพระเจ้าออกไปยังไง
And uh, so, so these seventy, they went out as Jesus gave them authority to cast out demons.
ก็เจ็ดสิบคนนี้เนี่ยก็ได้เดินทางออกไปอย่างที่พระเยซูได้สั่งและพวกเขาเองก็ได้ไปขับผีออก
Now, they were, they were still not in the new covenant yet.
แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้พวกเขายังไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาใหม่นะ
But Jesus was giving them a taste, a foretaste of the new covenant.
แต่พระเยซูต้องการให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ชิมมากกว่าว่าพันธสัญญาใหม่นั้นเป็นยังไง
Because this should become normal uh, in the lives of believers in the new covenant.
เพราะว่าสิ่งนี้มันควรจะเป็นชีวิตปกติของผู้เชื่อที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่เลย
And so the, the, the spiritual authority that Jesus had,
สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณที่พระเยซูคริสต์มี
because he was the last Adam, a sinless man,
เพราะพระองค์ทรงเป็นอาดัมคนสุดท้ายและพระองค์เป็นมนุษย์ที่ปราศจากความบาป
you know, he was in flesh and blood,
พระองค์เป็นมีเป็นมนุษย์ที่มี ร่างกาย
but he did not have the Adamic nature.
แต่พระองค์นั้นไม่ได้มีลักษณะความบาปของอาดัม
And therefore, the devil had no authority over the life of Jesus.
มารจึงไม่มีสิทธิอำนาจอยู่เหนือชีวิตของพระเยซู
So Jesus gave them his authority
พระเยซูเป็นผู้ที่ให้สิทธิอำนาจของพระองค์กับพวกเขา
to use the authority in his name.
เพื่อที่เขาจะได้ใช้สิทธิอำนาจนั้นในพระนามของพระองค์
And notice the seventy returned with joy,
และเจ็ดสิบคนนี้ก็กลับมาด้วยความปรีดี
saying, Lord, even the demons are subject to us in your name.
และทูลว่าพระองค์เจ้าข้าถึงแม้ว่าถึงผีทั้งหลายนั้นก็ยังอยู่ใต้บังคับของข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์เลย
I mean, they came with joy and excitement.
เขามาด้วยความชื่นชมยินดีและความตื่นเต้น
You know, you know why so many Christians are bored with the Christian life?
คุณรู้ไหมว่าทำไมคริสเตียนมากมายถึงรู้สึกเบื่อกับชีวิตคริสเตียน
It's because some Christians, well, one of the reasons is they, they only learn religious things.
เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือเป็นศาสนาเท่านั้น
Another reason is uh, they learn the Word of God, but they never apply it.
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขาเรียนแต่ถ้อยคำของพระเจ้าแต่ไม่เคยนำไปใช้เลย
And so they never experience the joy of seeing the Word of God work.
เขาจึงไม่ได้เห็นความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นจากการที่เห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยทำงานแล้วใช้ได้ผลในชีวิตของเขา
But you notice those Christians who are excited about the Christian
แต่คริสเตียนที่เขาตื่นเต้นกับชีวิตคริสเตียน
are the ones who learn the Word of God, apply the Word of God, and see results.
ก็คือคนที่เรียนรู้ถ้อยคำนำถ้อยคำของพระเจ้าไปใช้แล้วก็เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นตามถ้อยคำ นั้น
You know, they experience the joy of seeing, wow, this really works.
เขาจึงเห็นความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นว่าโอ้โหมันได้ผลจริงๆเลยนะเนี่ ย
You know, and God wants us to experience these things.
และพระเจ้าก็ต้องการให้เราได้รับประสบการณ์แบบ นี้
You know, we have too many bored Christians in the body of Christ.
ทุกวันนี้ในพระกายของพระคริสต์นั้นมีคริสเตียนที่รู้สึกเบื่อเยอะ มาก
I mean, we should be excited to go out, preach the gospel.
เราควรจะตื่นเต้นกับการได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ
We should be excited to pray for the sick.
เราควรที่จะตื่นเต้นกับการได้อธิษฐานเผื่อคนเจ็บ ป่วย
We should be excited to help people set free.
แล้วก็ตื่นเต้นกับการที่ช่วยเหลือผู้คนให้เป็นอิสระจากสิ่งที่ไม่ดี
Because we know that this authority that has been given to us,
เพราะเรารู้ดีว่าสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้กับเรานี้
it works when we apply.
มันใช้ได้ผลแน่นอนอยู่แล้ว
You know, they, they discovered.
และพวกเองพวกเขาเองก็ได้ค้นพบกับความจริงนี้
Even the demons are subject to us in your name.
แม้แต่ผีเองเนี่ยก็ยังต้องเชื่อฟังเราเลยโดยพระนามของ พระองค์ อ่ะ
You know, I believe that before this,
ผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้
or before Jesus came and taught them,
หรือว่าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาแล้วก็สอนพวกเขา
surely they saw a lot of demon-possessed people.
เขาก็คงเห็นคนที่ถูกผีสิงเยอะอยู่แล้ว
But maybe at that time, they didn't know what to do.
แต่ในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง
They passed them by.
เขาก็อาจจะเดินผ่านพวกเขาไป
Or maybe they told them, you know, this is your lot in life, just accept it.
หรือว่าอาจจะบอกเขาว่าอืมก็คงต้องเป็นแบบนี้ยอมรับไปซะ
You know, they felt powerless to do anything.
และเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขามีกำลังที่จะช่วยเหลือใครได้
But now when Jesus gave them authority,
แต่ตอนนี้เมื่อพระเยซูได้มอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับ เขา
you know, these demons who looked very powerful before,
ไอ้ผีปีศาจที่ดูเหมือนมีพลังเมื่อก่อนนั้น
now they found out these demons even submit to them
ตอนนี้พวกสาวกก็ได้รู้แล้วว่าแม้แต่ผีเหล่านี้ก็ยังต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาเลย
because of the name of Jesus.
เป็นเพราะว่าเขาใช้พระนามพระเยซู
And you know, uh, this is a reality for all believers today.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเป็นจริงของผู้เชื่อทุกๆคน ด้วย
You know, when Jesus rose again from the dead,
เมื่อพระเยซูได้ฟื้นขึ้นจากความตาย
he said, all authority in heaven and earth has been given to, to me.
พระองค์ได้บอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นบนสวรรค์ก็ดีบนแผ่นดินโลกก็ดีนั้นได้มอบไว้ให้กับเราแล้ว
And then he made us his body.
และพระองค์ก็ทำให้เราเป็นพระกายหรือเป็นร่างกายของ พระองค์
The Bible says we are one spirit with the Lord.
พระคัมภีร์ได้บอกว่าเรานั้นเป็นวิญญาณเดียวกันกับองค์พระผู้เป็น เจ้า
The scripture says we have been baptized into Christ.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเองได้รับบัพติศมาเข้าส่วนในพระ คริสต์
And we have been given the authority of his name to operate in this world.
และเราเองก็ยังได้รับมอบหมายเรื่องของสิทธิอำนาจในพระนามของพระองค์ที่เราสามารถจะใช้บนโลกนี้ ได้
So, brothers and sisters, I want you to see this truth today.
พี่น้องทุกๆคนวันนี้ผมอยากให้คุณได้เห็นความ จริง
That you have the authority of Christ in your life
ที่ในชีวิตของคุณนั้นคุณมีสิทธิอำนาจในพระนามพระเยซู
to help set people free.
ที่จะช่วยเหลือในการปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระได้
Don't pass them by.
อย่าเดินผ่านเข้าไปเฉย
Don't say, I can, there's nothing I can do about them.
ๆแล้วก็อย่าบอกว่าฉันก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรเขาได้เลย
No, you have the answer. You carry that power and anointing.
คุณมีคำตอบ คุณมีพลัง และคุณมีการเจิมนั้นที่อยู่ในคุณ
Not just the pastors.
ไม่ใช่เฉพาะศิษยาภิบาลเท่านั้น
Not just someone with reverend title.
ไม่ใช่คนที่มีตำแหน่งเป็นศาสนา จารย์
Now, if the Holy Spirit lives in you,
ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในคุณ
if you are baptized into Christ,
ถ้าคุณได้รับบัพติศมาเข้าส่วนในพระ คริสต์
you know, even demons will bow to you.
แม้แต่ผีทั้งหลายก็จะต้องยอมคุกเข่าให้คุณ
So we're not afraid of demonic spirits.
เราจึงไม่ได้กลัวพวกผีหรือวิญญาณชั่ว
We're not afraid of haunted <laughs> houses.
เราไม่ได้กลัวบ้านผีสิง
You know, we're not afraid of uh, these spiritual things.
เราไม่ได้กลัวสิ่งต่างๆในวิญญาณแบบ นั้น
You know, we are not,
เราไม่ได้ กลัว
because we have someone greater, someone more powerful on the inside of us.
เพราะเรามีผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า มีผู้ที่มีพลังอำนาจมากกว่าอยู่ภายใน เรา
And we can truly help people become free.
เราจึงสามารถที่จะช่วยปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
This day is a gift from you.
วันนี้เป็นของขวัญที่พระองค์มอบให้กับเรา
Help us, Holy Spirit,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ ช่วย เรา
to be in the right place at the right time,
ที่จะนำเราไปยังที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะ
uh,
สม
to bring answer and freedom to somebody's life today.
เพื่อเราจะสามารถนำคำตอบและการปลดปล่อยไปถึงชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. God bless you. We'll see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่